แต่แบบไม่ทันแล้ว
อุ้ย
อืม
โหดจัดโหดจัด
อืมสวย
เฮ้ยสวยลุง เอาเลยลุงแบบโอ้ครับระวังลุง
ชีวิตโย
อุ้ย
เฮ้ยมี
โอ้ลุง
พี่ผม
ลุงลุงลุงจำวันนั้นได้ไหมที่ผมเล่นกับลุงอะที่ลุงบอกว่าลุงที่ผมเรียกลุงว่าลุงอะที่ผมเล่นลุงที่ลุงบอกว่าลุงที่ผมเรียกลุงว่าลุงอะ ใช่ใช่ลุงใช่ ไอ้น้องมันเสียงดัง
ปิดแล้วได้ยินเสียงสะท้อนไหม
ผมไม่เข้าใจ ลุงจำผมไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย
เขาจะไปจำได้วะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดดีๆนะน้อง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อืมมาครับมะม่วงแซ่บเลย
ไปตรงนั้น
มาน้องพี่ก็มีขนมแซ่บๆเหมือนกัน
อืมลุงเป็นกระเทยเหรอวะ
ลุงลุง
ลุง
ไม่ลุงก็เป็น
กินขนุนไหมลุงกินขนุนไหม
อ๋อลุงเป็นผู้ชายที่เกี่ยว
กินขนุนไหมลุงกินขนุนนะ
ที่
กินขนุนไหมลุงมีขนุนให้
เล่นกับ เจ๊
กินนะ
ได้ปืนแล้ว
ขนุนนะลุง มาหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ลุงผมเจ็บโคตรเจ็บเลยครับลุง
อุ้ย เราไม่ตายที่แรกว่ะเก่งมากเลยครับ
ตบมือตบมือ ลุงผมว่าแล้ว
เรากิน
ที่นี่มีกล่องสงคราม
อืม ไว้หลัง ช่วยด้วยช่วยด้วย
แป๊บนึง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 พันยาก่อนพันยาก่อนพันยาก่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาได้
ไปเลยเร็วเร็วเร็วพี่จักรปังตู้ได้ นั่นน่ะดูตรงนั้นน่ะ ลงล่างแล้วน่ะ
ล่างลุงล่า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 ง
เนี่ย
รัดลุงไหมเนี่ย
ซองพวงซองยาลุงซองยาลุง
รู้แล้ว
เนี่ยลุงซองยาวอยู่นี่ซองยาวอยู่นี่เมากระสุนเมากระสุนด้วยลุงเมากระสุน
ของอยู่นี่
วะเต้ผมตายคนแรกได้ไงวะ
มีใครเอาซองยาวไหมครับ
ไอเลย นะ
โอเดมาคอม ไปชุบชุบน้องก่อนชุบน้องก่อน ถูก่อนถูก่อนถูก่อนไม่ใครจะเล่นไหมเอ้ยไม่ใช่หรอ โทษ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 
ถึงหรอกไม่ถึงหรอก
เฮ้ยผมไปด้วยลุงผมไปด้วย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เดี๋ยวลุงลุงผมเลยลุงผมเลยผมเลยลุง ไม่ทำแล้วครับลุง ไม่ทันแล้วครับลุง
เอา ผมก็ไปทองให้ลุงไปจัดการก็ได้
โคตรเจ็บ
เนี่ยบอกแล้ว
ล่อมันล่อ
ไอ้บอก โอ้โหโอ้โหเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้ตามพี่ผมไปก่อนนะ
เบอร์สองนายไม่น่าจะน้อยเลยอะ
อุ้ยลุง โอ้ย
มันจะเป็นเบอร์สอง
กูจังหวะนี้ โอ้ย
เฮ้ยลุง
ล่อ โคตรเกรียน
มันต้องเอามาแต่ทำไมมันต้องเอาแต่ผมมาลุง โอ้โห
ไม่รู้มันเห็นมันเปิดป่ะ
ไปที่คลังแสง
อะไรอ่ะ เอาแต่ ไม่เอาคนอื่นเลย
โอ้ อย่ามาอย่ามา
เอาผมยับเลย เอา
ผมปิดไอวอลไม่แน่นเท่านั้นแหละ มันไม่เยอะมัน ไม่เยอะ
ลุงผมโดดมาผม
ใค รคิดจะไปคนแรกวะลุง
ลุงครับทีแรกผมโดดมา
อย่าให้ลุงนะ
นี่แหละเบอร์สี่ตาย
ทีแรกผมโดดมาผมนึกว่าจะมีตัวเดียวเนาะ โดดมาเป็นตี้อะลุง
ผมรอมา แต่แบบไม่ทัน
อุ้ย
อืม
โหดจัดโหดจัด
อืมสวย
เฮ้ยสวยลุง เอาเลยลุงสวยผมครับระวังลุง
ชีวิตอยู่
อุ้ย
เฮ้ยมี ของ
คนละศพน้องคนละศพคนละศพน้อง
ขอสามลุงขอสาม
โอ้น้องไม่เหลือของจะเก็บศพหมดเลยเหรอ
ของอยู่นี่ ไปตรงนั้น
เดี๋ยวไปเถอะไปด้วยน้องไปด้วยไปด้วย
ไม่ไม่ เออมันน่ารักน่ารัก ลุงบางแก้วไม่ใช่เหรอ
ลุงลุงลุง ลุงเลี้ยงลุงเลี้ยงเหมือนผมเปล่าผมเลี้ยงควายอยู่บ้านอะ
โอ้ย ลุง ลุงไปไหนกันอ่ะ โอ้โหหนีกันอย่างนี้ พี่จังฟังโนอะไรอ่ะ
บ้านใครเลี้ยงอะไรบ้างบ้านผมเลี้ยงควายกับวัว
บ้านนี้เลี้ยงปลาเยอะเป็นร้อยตัวเป็นล้านตัว
ผมขายตัวละ500,000
ควายมันแพงนะ แค่เจ็บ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 โดนร้อยโดนร้อย
Dominating.
104 104
ตรงไหนตรงไหนลงตรงไหน
ไหม
ผมมองไม่เห็น
แล้วมันมาตัวรอดเก่งนะตัวนั้นอ่ะ
ไหนไหนไหนลง
ดูดิแม่งรวยไอวอลกันมากอ่ะ
ไปที่คลังแสง
มือมา อุ้ยของกูจัดครับ
ก็มาดีว่า
ศพเนี้ยใครจะเอาอ่ะ
ถ้ามึงแน่จริงนะ
ผมมาดีว่า
อืม
ฟูจัดอะลุง มา มาก่อน
พี่จำ พี่ไม่งั้นหมดนะ
เก็บสีนี้ให้เห็นครับ หยอกหยอก
ว้าว โอ้ยปืนปืนสลิงก็สู้เลย ว้าว
ตรงไหนตรงไหนครับลุง ดาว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  ดาว หนึ่งแล้วหนึ่ง
Unstoppable!
ก็มาดีว่า แน่มึงนะ ถ้ามึงแน่จริงกันนะ
ตรงไหนลุงผมมองไม่เห็นเลย
ลุงโดนยิงได้ไงวะ อืม
ไหน มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วเห็นตัวเห็นตัวมันน่าจะหนีมาแล้ว
ขอของหน่อย
ผมเห็นมันมาแถวแถวเนี่ยลุง บอกว่าจะบอกให้ก็คือจะบอกให้ดิ
ขอของหน่อย
ตัวลุงกี่ตัว
Rampage!
อืม
อะไรเนี่ยแท็ก ยัง
จะมาลุงเล่นทำไมอ่ะ โดนมันโดนผมเม็ดเดียวอ่ะ ที่ลุงเขียนบอกคนดูว่า
Killing spree!
ไม่รู้จะแบกเป็นลูกเด็กกันเหรอครับ ตอนนี้น่าจะที่หนึ่งวะ ถ้า ติดต่อกันยาวๆเลยนะ ต่อปีนี้ยาวๆ ที่เรามันดี
ฮัลโหลลุงฮัลโหลลุง ตรงไหน
ขอบคุณนะ
ที่การสามว่ะ วิ่งนั่นน่ะ รอรอกันนะ ขอตัวเนี้ย โอ้ยใครดัดวะ ลุงหนวด
Killing spree.
รัวเบ้า เต็มเบ้า ไปคุณลุงกดเลย กดเลย ไปแล้วเหรอลุง